ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อพระพุทธโสธร รุ่นประวัติศาสตร์ 80 ปีกรมตำรวจ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังมาแรง โดยเฉพาะเนื้อทองคำ เป็นพระที่มีประวัติการสร้างที่สุดยอดมาก หลวงพ่อโสธร รุ่นประวัติศาสตร์ 80 ปีกรมตำรวจ จัดสร้างโดยสำนักงานกรมตำรวจ ในสมัยที่พลตำรวจเอกพจน์ บุญญจินดา เป็นอธิบดีตำรวจ เมื่อปีพุทธศักราช 2538 ซึ่งมีจำนวนการจัดสร้างดังนี้ 1. เนื้อเงิน พิมพ์แปดเหลี่ยม สร้าง 50,000 องค์ มีหมายเลขใต้ฐาน เริ่มที่หมายเลข 51,000 ถึง 100,000 น้ำหนัก 5.2 กรัม เปิดให้บูชาองค์ละ 450 บาท พิมพ์ทรายนวลสร้าง 200,000 องค์ มีหมายเลขใต้ฐานเริ่มที่เลข 201,000 ถึง 300,000 และ 401,000 ถึง 500,000 น้ำหนัก 12 กรัม เปิดให้บูชาองค์ละ 500 บาท พิมพ์ทรายประกายสร้าง 200,000 องค์ มีหมายเลขใต้ฐานเริ่มที่หมายเลข 101,000 ถึง 200,000 และ 301,000 ถึง 400,000 น้ำหนัก 12 กรัม เปิดให้บูชาองค์ละ 500 บาท พิมพ์ทรายนวลและทรายประกาย มีหมายเลขหลักแสนสลับกัน เริ่มตั้งแต่หมายเลข 101,000 ถึง 500,000 รวมสร้าง 400,000 องค์ 2. เนื้อเงินชุบสามกษัตริย์ พิมพ์แปดเหลี่ยม สร้าง 50,000 องค์ มีหมายเลขใต้ฐานเริ่มที่หมายเลข 1 ถึง 50,000 น้ำหนัก 5.2 กรัม เปิดให้บูชาองค์ละ 900 บาท พิมพ์100 องค์ สร้าง 100,000 องค์ หมายเลขใต้ฐานเริ่มที่หมายเลข 1 ถึง 100,000 น้ำหนัก 12 กรัม เปิดให้บูชาองค์ละ 1,000 บาท 3. เนื้อทองคำ ในแต่ละพิมพ์มีจำนวนการจัดสร้างพิมพ์ละ 10,000 องค์ พิมพ์แปดเหลี่ยมมีหมายเลขใต้ฐานกำกับเริ่มที่หมายเลข 1 ถึง 10,000 น้ำหนัก 15.2 กรัม เปิดให้บูชาองค์ละ 10,000 บาท พิมพ์ทองนวลพิมพ์เล็กมีหมายเลขใต้ฐานเริ่มที่หมายเลข 11,000 ถึง 20,000 น้ำหนัก 15.2 กรัม เปิดให้บูชาองค์ละ 10,000 บาท พิมพ์ทองนวลพิมพ์ใหญ่ มีหมายเลขใต้ฐานเริ่มที่หมายเลข 11,000 ถึง 20,000 น้ำหนัก 22.8 กรัม เปิดให้บูชาองค์ละ 15,000 บาท พิมพ์ทองประกายพิมพ์เล็ก มีหมายเลขใต้ฐานเริ่มที่หมายเลข 1 ถึง 10,000 น้ำหนัก 15.2 กรัม เปิดให้บูชาองค์ละ 10,000 บาท พิมพ์ทองประกายพิมพ์ใหญ่ มีหมายเลขใต้ฐานเริ่มที่หมายเลข 1 ถึง 10,000 น้ำหนัก 22.8 กรัม เปิดให้บูชาองค์ละ 15,000 บาท พิมพ์ทองนวลและพิมพ์ทองประกายในพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่จะมีหมายเลขชุดเดียวกัน เฉพาะพิมพ์กรรมการเนื้อทองคำทุกพิมพ์ใช้หมายเลขพ001 ถึงพ300 ในการ์ดและองค์พระหน้าหมายเลขจะมีอักษรตัวพพระพุทธโสธร 80 ปีกรมตำรวจ ขนาดหน้าตัดกว้าง 9 นิ้ว เนื้อสามกษัตริย์ สร้าง 3,000 องค์ เปิดให้บูชาองค์ละ 9,000 บาท ลายนามพระเกจิคณาจารย์อธิษฐานจิต พระพุทธโสธร รุ่น ประวัติศาสตร์ 80 ปีกรมตำรวจ ปีพุทธศักราช 2538 มีดังนี้ ทูลเชิญสมเด็จพระสังฆราชทรงจุดเทียนชัย 1. หลวงพ่ออุตตมะ จังหวัดกาญจนบุรี 2. หลวงพ่อเปิ่น จังหวัดนครปฐม 3. หลวงพ่อพุธ จังหวัดนครปฐม 4. หลวงพ่อแย้ม จังหวัดนครปฐม 5. หลวงพ่อเนรโกศล กรุงเทพมหานคร 6. หลวงพ่อลำไย กาญจนบุรี 7. หลวงพ่อผล กาญจนบุรี 8. หลวงพ่อคูณ นครราชสีมา 9. หลวงพ่อพุธ นครราชสีมา 10. หลวงพ่อเริ่ม ชลบุรี 11. หลวงพ่อชม ชลบุรี 12. เจ้าคุณทอง สมุทรปราการ 13. หลวงพ่อค้ำ ระยอง 14. หลวงพ่อสมชาย จันทบุรี 15. หลวงปู่คำพันธ์ นครพนม 16. หลวงพ่อยิด วัดหนองจอก 17. หลวงพ่อเที่ยง กทม 18. หลวงพ่อฟู ฉะเชิงเทรา 19. พระอาจารย์ขาว ฉะเชิงเทรา 20. หลวงพ่อสาคร ระยอง 21. หลวงพ่อเสงี่ยม จันทบุรี 22. หลวงพ่อจริง จันทบุรี 23. หลวงพ่อชาญ สมุทรปราการ 24. หลวงปู่ทิม อยุธยา 25. หลวงพ่อเมี้ยน อยุธยา 26. หลวงพ่อเชิญ อยุธยา 27. หลวงพ่อแพร สิงห์บุรี 28. หลวงพ่อสำราญ ชัยนาท 29. หลวงปู่พิมพา นครสวรรค์ 30. หลวงพ่อโง้น พิจิตร 31. หลวงพ่อรอด พิษณุโลก 32. หลวงพ่อนอง ปัตตานี 33. หลวงพ่อสีเงิน พัทลุง 34. หลวงปู่ศรี ร้อยเอ็ด 35. หลวงปู่หง สุรินทร์ 36. หลวงพ่อสาย ศรีสะเกษ 37. หลวงพ่อเหลือง บุรีรัมย์ 38. หลวงพ่อพัน ขอนแก่น 39. พระอาจารย์จำเนียร กระบี่ 40. หลวงพ่อจ้อย สุราษฎร์ธานี เป็นต้น รายนามพระเกจิคณาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกนั้นมีมากกว่า 160 รูป แต่วันนี้ขอยกตัวอย่างเพียงเท่านี้ พระรุ่นนี้กำลังเป็นที่ต้องการในหมู่นักสะสมนิยมพระเครื่องพระบูชาไทย สนนราคาเช่าหาหลักพันถึงหลักแสน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่